สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนัตตี้ในรายการ Modess Update Trend ค่ะ วันนี้นะคะนัตตี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนมาบุกบาร์ค่ะ สงสัยแล้วละสิว่าจะเป็นบาร์อะไร งั้นเราไปที่นี่เลยค่ะ The Waxing Bar ค่ะ และนี่นะคะก็คือพี่ไก่ค่ะ manager ประจำร้าน The Waxing Bar ค่ะ พี่ไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยนัตตี้ต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่า The Waxing Bar นี่แบบมีที่มาเป็นยังไงคะ
ค่ะ ในประเทศไทยเมื่อก่อนนี้นะคะ ยังไม่มีร้านแว็กที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
The Waxing Bar เล็งเห็นตรงนี้
ทราบมาว่าที่เนี่ยค่ะ ในการแว็กนี่จะแบบมีกลิ่นให้เลือกด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีสี่กลิ่นให้เลือกนะคะ จะมีเบอร์รี่ วานิลา ช็อกโกแลต coconut
โอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
้
เดี๋ยวพี่ไก่พาไปชมของจริงเลยดีกว่า
โหเยี่ยมไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอ้ยพี่ไก่คะเห็นแต่ละกลิ่นเนี้ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
อยากจะรบกวนพี่ไก่เนี่ยช่วยสาธิตขั้นตอนในการทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไก่ก็จะให้น้องแว็กเซอร์มือหนึ่งนะคะ
โอ้มือหนึ่ง
ชื่อชื่อคุณฝน
อ๋อคุณฝนพี่ฝน
นะคะ ใช่ค่ะ พี่ฝนได้รับการ train มาอย่างดีนะคะ รับรองได้ว่า โมเดลหรือว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ผิดหวังแน่ๆ
ตอนนี้นะคะนัตตี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปหาพี่ฝนค่ะ เพื่อดูวิธีการแว็กว่าจะเป็นยังเจ็บไหมกลิ่นเป็นยังไงอ่ะแล้วเข้ามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝน
สวัสดีค่ะ
ขอถามก่อนว่าขั้นตอนวิธีการแว็กนี่ต้องทำอะไรก่อนคะแล้วคนที่จะมาแว็กนี่ต้องเตรียมตัวมาก่อนหรือเปล่าคะ
สำหรับคนที่จะมาแว็กก่อนนะคะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย ขั้นตอนขั้นแรกเราจะเริ่มทำความสะอาดผิว
อืม และตอนนี้นะคะ มือทั้งสองข้างที่เราแว็กเนี่ยก็เสร็จแล้ว โชว์หน่อยโชว์หน่อยเจเจเจเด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 สังเกตได้นะคะว่าขนเนี่ยไม่มีเลยสักเส้นค่ะ ผิวขาวเนียนนุ่ม กลิ่นหอมตอนนี้นะคะนัตตี้ก็เลยมีเคล็ดลับดีๆค่ะ เป็นเคล็ดลับอาหารบำรุงผมค่ะในช่วง Teen Tip by Modess ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
วันนี้นะคะนัตตี้ก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการบำรุงเส้นผมในแบบต่างๆมาบอกค่ะ ผมมันนำเจลจากว่านหางจระเข้ไปปั่นจากนั้นตักออกมาหนึ่งช้อนชา ผสมน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา และผสมแชมพูที่หนึ่งถ้วยตวง แล้วนำไปสระตามปกติ จะช่วยให้เส้นผมมีสมดุลขึ้น ไม่แห้งไม่มันจนเกินไปค่ะ เพื่อนคนไหนมีผมแห้งนะคะ ใช้อะโวคาโดปั่นผสมกับหัวกะทิจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนำมาหมักผม โดยนวดให้ทั่วศีรษะ ใช้หวีซี่ห่างแปรงผมให้เป็นระเบียบแล้วทิ้งไว้สิบห้านาที หลังจากที่พวกเรานะคะได้อัพเทรนด์กันไปแล้วค่ะนัตตี้ก็จะบอกว่าเรายังมีอีกหลายเทรนด์เลยค่ะ ที่ยังไม่ได้มานำเสนอใน Modess Update Trend นะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคือ Modess K-pop to you ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดไหนก็ได้ แล้วส่งมาตามตู้ปนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นชมคอนเสิร์ต Super Junior The Third Asia Tour Concert Super Show สาม in Bangkok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนซี้ของนัตตี้ค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดสการปกป้องที่สบายกว่าสำหรับวันนี้ เวลาของนัตตี้หมดลงแล้ว กลับมาเช็คเทรนด์ได้ใหม่นะคะ ในเทรนด์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กล้องอย่าซูมอย่าแสงแฟลชไม่ไหวแล้วร้องไห้
โมเดสการปกป้องที่สบายกว่า